ครับสีล้อข้างขามึงครับสิเป็นแนวไหนครับ ข้างขางก็ไพ่เบิ่งสิเป็นแนวไหน สีมันบ่ครับ ล้อข้างขามึงครับ ปลาบอนที่ดีครับอยู่ข้างขางนี่ที่มี มันสี แปลนบ่ครับ มันสีแปลนบ่แปลน สีมันบ่สีได้หมดหนามบ่หรือจังได โอ้แต่มัดมันหันนี่ครับเต็มๆเลยครับมันหันนี่เนาะพี่การเนาะ
แม่นครับ
โอ้สุดยอดเลยมันสิได้4-5 โลอยู่มัดเดียว
เดี๋ยวสิแม่นแล้ว
<laughs> ตึกๆเลย เฮ้ย เอารอมันครับมัดนี่ครับบ่อนนี่ดีครับอยู่นี่ เป็นจังได
แม่งเอ้ย
สิมานบ่ดอกนี่
แม่งเอ้
สิมานคือดอกของหันบ่
ย
แต่น้ำคือเลิกใช่ปะ
แต่มันคือตึกๆล่ะ
บ่มันหันตึกๆแล้วหันนี่ ตึกตักตึกตักแล้วเนาะ คือว่ามันเติบเหมือน กันถือมัดเดียวซ้ำนี่เว้ย มันเหมือนสิเป็นซาวโลพุ่นติ อันนี้ถือคักปะนะ โอ้ย โอ้ แน่นติ่งๆปัด โอ้ย เดี๋ยวมุดเอาลูกเอ้า <laughs> เดี๋ยวอาบน้ำนะครับเดี๋ยวอาบน้ำแล้ว ไม่ไก่นะครับ
มันเปียก
ย้ำอีกเนี่ย
มันเปียก
มันเสียบ่ชัด โอ้ย หมดแล้วครับ เอาขึ้นเดี๋ยวบ่เนาะ ย้ำอีกลูกย้ำอีก
มันเปียกจังวะ
ย้ำอีก ย้ำมาย้ำมาย้ำอีกตามกล้องพี่ลูก ย้ำมา เออเอาจับกล้องไว้ดี จะหนาวเนาะ แหของครับ
หนาวหนาวหนาว
แบบหนาวแล้วคือ ของแน่นจริงๆเลยครับ
เออฮ่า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  หนึ่ง สอง ตั้ม มวยมึงเกิด เอาบ่พอ
โอ้ย เอา โอ้ย ของอันนั้น ไหนจริงเลย
แล้วออกได้ปะล่ะ
ฮะ
ออกได้ปะล่ะ
ของปูนลูกวันออกอยู่ลูก มองก็เต็มเลยของอยู่ในหัน
หายใจ
รู้สึกว่ามีตัวหรอกคือมีซีรีอยู่ โอ้ย ก็อยู่น้ำบ่เลิกปานใดครับพอมุดได้ ประมาณ6 เมตรนี่แหละครับ6-7 เมตร6 เมตร
ไปไหนพ่อ
โอ้ รุดมานอนลูก โอ้ยของแบบใหญ่แฮะ โอ้ย ว่ามันจับปลาถือแล้วมันจับตัวหนึ่งหัน
บ่
แม่นจะอยู่บ่อยู่ลูก มันรุดอยู่ครับ แบบแน่นจริงๆเลย เฮ้ย โอ้ย แม่
เดี๋ยวบ่
โอ้ย ของหลายหมองแฮะ โอ้ย
เมื่อยแทนไปอีกเลย
เดี๋ยว โอ้ของก่อน โอ้ของหลายหมองแฮะ โอ้ย มาลงหลุมพอดี โอ้ยลองคลองเนี่ย ผาดใส่โต้ขอนเลย ฮะ
อย่าห้าวอย่าห้าว
โอ้ เอาน้ำมากินเลยลูก โอ้ย ถือจังแห้งดอกนี่ เต็มเต็มเต็มเลยแล้ว ค้อนมังสิครับนี่ ค้อนมังสิกาดใส่เต็มเต็มเลยเต็มล่ำเลย อุ้ย โอ้ย เอาลงอีกครับ โอ้ย เสือกบุลูก ถือฮอดเสือกลูก เสือกยังบุ ถือเสือกพร้อม เสือกยัง โอ้ เต็มแฮงดอกนี่ คือสิหลุดอยู่ดอกคือ โอ้ อันใดถือว่าผูกหลายเติบ แต่บ่มีดอก โอ้ย
หนาวบ่
หนาว เนี่ย หลุดบ่ หลุดเว้ย โอ้ย
ได้แหขึ้นมาก็ดีแล้ว
เนี่ยคือ เอ้า
เดี๋ยวของมานำเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวของมานำเนาะใหม่
โอ้
สิสอนมานำพอสิสอน
ใส่
เมียนปลา ปลาตัวน้อย
โอ้ย ตัวเดียว แหที่ขาด
บุ้ย เอ็นล่ะ
โอ้ย
ตัวนึงก็ยังดี ไปยังไงพ่อ
ฮะ ไปอีกกำหน่อย ปากกา ปากกาหน่อย ปากกาหน่อย โอ้ย เอา เห็นตัวหนึ่ง
มันก็ยังดี ดีกว่าบ่ได้ครับ
เออ โอ้ย เป้าขาดครับ ออกเต็มๆ เลยติ ปลากระบอนดีๆ นะหมอง เอา ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามบ่าวอิสนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ